สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ พาทุกท่านมาร่วมงานเปิดอาคารศูนย์การเรียนรู้ HHN Learning Center ค่ะ โดยในงานนะคะ มีนายนิติวิรัตวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีให้เกียรติเป็นประธานในการเปิดอาคารในครั้งนี้ มีแขกผู้มีเกียรติมากมายนะคะ เดินทางเข้าร่วมภายในงานอย่างคับคั่งเลยล่ะค่ะ ซึ่งมีนางสาวรัชดาชมจินดานะคะ ท่านผู้อำนวยการมูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทยแห่งนี้ ร่วมให้การต้อนรับ ภายใต้บรรยากาศที่เรียบง่ายและเป็นกันเองค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยป้าเห็นว่าเด็กไม่ว่าจะเด็กชาติไหนก็แล้วแต่ก็คือเด็กโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเด็กอยู่ตามท้องถนนไม่ได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือป้าอยากให้เด็กเหล่านั้นได้รับการศึกษาเพราะไม่งั้นเนี่ยเขาก็จะ อยู่ข้างถนนขอทานเก็บขยะแล้วมีชีวิตที่ไม่น่าอยู่เลยค่ะเพราะฉะนั้นก็นี่คือสิ่งที่ป้าตั้งจุดประสงค์คือให้ความรู้เด็กๆที่ไม่มีโอกาสได้เข้าเรียนตามตามหลักเกณฑ์ปกติ
มูลนิธิแห่งนี้นะคะ เป็นมูลนิธิที่ดำเนินงานในด้านของการคุ้มครอง แล้วก็ให้การช่วยเหลือเด็กที่ตกเป็นเหยื่อในรูปแบบต่างๆค่ะ โดยจะรับเฉพาะกลุ่มลูกหลานแรงงานข้ามชาติ ภายในแคมป์คนงานก่อสร้างนะคะ ที่มีอายุระหว่าง หกถึงสิบห้า ปี จนเป็นที่ได้รู้จัก แล้วก็เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน มูลนิธินะคะ จึงได้ขยายงานด้านการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการแสวงหาผลประโยชน์ และความรุนแรงกับเด็กในรูปแบบต่างๆค่ะ
เราจะมีทุกอย่างเลยค่ะไม่ว่าจะห้องดนตรีห้องสันทนาการห้องสวดมนต์ห้องเรียนหนังสือห้องคอมพิวเตอร์อะไรที่สำคัญในการเรียนเนี่ยเรามีหมดแล้วเรายังแถมมีห้องที่ช่วยเหลือให้คนเนี่ยได้ได้มีจิตสำนึกเวลาที่เขามาอยู่เมืองไทยให้เขาทำความดีให้เขาเป็นเด็กดีค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนะคะมีเด็กเป็นจำนวนเพิ่มมากขึ้น กอบกับอาคารหลังเก่าก็มีสภาพชำรุด ไม่มีผนังห้องนะคะ เด็กๆต้องอยู่กับมลพิษทางอากาศ และมลพิษทางเสียงอยู่ตลอดเวลา สำหรับอาคารแห่งนี้นะคะ มีขนาด สาม ชั้น ได้รับการสนับสนุนนะคะ จากมิสเตอร์แกรเวนแฮม นักธุรกิจชาวเยอรมันในการก่อสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาค่ะ โดยจะทำการส่งมอบอาคารหลังนี้นะคะ เพื่อเป็นของขวัญวันคริสต์มาสที่ดีที่สุด และใหญ่ที่สุดสำหรับเด็ก ซึ่งอาคารแห่งนี้สามารถรองรับเด็กได้ถึง สองร้อย คน มีระบบสาธารณูปโภคต่างๆมากมาย อาทิห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล ห้องสันทนาการ ห้องสวดมนต์ และห้องเรียนนะคะ โดยในอนาคต มูลนิธิก็มีแผนที่จะให้บริการการศึกษานอกโรงเรียน การศึกษาตามอัธยาศัย และการอบรมทักษะแก่บุคคลทั่วไปในอนาคตด้วยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเด็กของทุกชาติทุกภาษาก็คือเด็กนะคะเด็กเหมือนผ้าขาวถ้าเราให้ความรู้ให้สิ่งที่ถูกต้องกับเขาแล้วเขาสามารถตามเราได้ในสิ่งนั้นทุกอย่างค่ะทุกประเทศจะเจริญงอกงามถ้าเด็กๆเป็นคนดี
มูลนิธิ HHN เพื่อเด็กไทยแห่งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมูลนิธินะคะที่ช่วยดูแลชุมชนสังคมที่ต้องชื่นชมเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะก็ต้องดีใจกับน้องๆเด็กๆทุกคนด้วยนะคะที่ได้มีโอกาสเข้าถึงการศึกษาณมูลนิธิแห่งนี้ค่ะ
First, when I came to uh, the orphanage from H H N, I heard that they will build something for children who live on the street. And I feel pain if I think of children who live on the street, especially children from Myanmar or Laos or Cambodia. And so I decided I will help. I did not know that it will be such a big, uh, thing, but now I'm happy. I'm happy to see the children here, all the people who help to run this, uh, learning center, and, uh, it makes me feel very, very good.